สวัสดีค่ะ พวกเราชาว U2T ตำบลหนองหัววัว จะพาไปชมบรรยากาศการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักสูตรต่างๆ เพื่อลดต้นทุนทางด้านการเกษตร ไปชมกันเลยค่ะ
พวกเราก็มีการตรวจคัดกรองอุณหภูมิก่อนที่จะเข้ามาร่วมอบรมนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ พิธีกรในพิธีก็แจ้งกำหนดการครับ
ก็เป็นโครงการนะคะต่อจากครั้งที่แล้วเนาะที่เราได้ทำอะไรนะโบกาชิใช่ไหมค่ะปุ๋ยหมักนะฉะนั้นเนี่ย ก็หวังว่า พี่ๆทุกคนนะคะก็ได้ความรู้เนาะเพิ่ม หรือว่าเราอาจจะเคยทำแล้วแต่ว่าเราก็เหมือนมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีสูตรอะไรดีๆ ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ อย่างเช่นฉันไปเจออันนี้มาแล้วก็อยากทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทำได้
เราเนี่ยประมาณ1 ปีมาแล้วนะครับนะก็มีแนวโน้มว่าจะอยู่ต่อไปอีกนะฮะ1 ปีนะฮะข้างหน้านะครับก็คงจะมีกิจกรรมอะไรดีๆที่จะมา ร่วมนะฮะสรรสร้างกับ พี่น้องนะฮะชาวบ้านในตำบลหนองหัววัวเรา
มันก็จะมีอย่างที่เราจะใช้มันจะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีจุลินทรีย์ ตัวนั้นน่ะเขาเรียกว่าจุลินทรีย์หนอกล้วยใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ยถ้าเราอ่านเนี่ยค่ะมันจะมีเขาเรียกว่าจุลินทรีย์ L คาเซอิชิโรตาตัวนี้ก็คือเป็น เขาเรียกว่าจุลินทรีย์อีกตัวนึงจุลินทรีย์ในโลกเราอะมีเยอะมากเลย
วิทยากรก็ให้ความรู้กับเราเยอะมากๆเลยครับ ทั้งเรื่องการผสมปุ๋ยใช้เอง แล้วก็เรื่องจุลินทรีย์ต่างๆครับ ฟังวิทยากรมาเยอะแล้วถึงเวลาอาหารแล้วครับ อาหารน่ากินมากเลยครับ
อ่ะ
หมดเวลาพักแล้วเราก็มาลุยกันต่อเลยครับ
เดี๋ยว เหมือนเดิมแบ่งครึ่ง นะคะเอาผักเอาแต่ผักไว้ก็พอ
ถึงเวลาลงมือปฏิบัติเราก็มาเคลียร์พื้นที่ก่อนเลยครับ แล้วเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำฮอร์โมนไข่ครับ
อ่ะเรามารับอุปกรณ์นี้ไปคนละชุดค่ะเห็นว่าเรื่องแป้งข้าวหมากหายากใช่ไหมถ้าไปมีเมื่อเช้าที่บอกไปเนาะเอา
แป้งข้าวหมาก
แป้งข้าวหมากไปค่ะที่ว่าเขาขายเป็นห่อๆน่ะใช่ห่อเนื้อ
ทุกคนก็มาล้อมวงแล้วก็ช่วยกันทำกันอย่างตั้งใจครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็กรอกใส่ขวดครับ เสร็จแล้วแต่เราก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องทิ้งไว้อีกประมาณ 14 วันครับ ระหว่างนี้เราก็ต้องเปิดฝาไว้ด้วยนะครับ
ตำบลหนองหัววัวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่าน ที่เป็นที่ปรึกษาของโครงการนะคะ แล้วก็น้องๆของ U2T ทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้เข้าอบรมรวมถึงวิทยากรนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้เราทั้งสองครั้งนะคะ ซึ่งความรู้ทั้งสองครั้งนี้ ก็นับว่าเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรามากนะคะ
การอบรมของเราทั้ง2วันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของพวกเราชาว U2T ตำบลหนองหัววัวครับ ขอบคุณครับ